แดดเดียวครับต้มหม้อปลา เฮ้ต้มหม้อปลา พันผมทีครับ มีตัววะ พันคักแท้ โอ้นี่ล่ะ โอ้ นี่ล่ะ โอ้ตัวงามครับผม โอ้ยตัวน้อยๆ
เหยื่อกัน
นี่ครับผมพรานผลกำลังทำเหยื่อครับนี่วิธีการทำเหยื่อครับ กรรไกรครับผมตัดเลย
แต่ผมจะตัดตอนใหญ่หน่อยเด้อเพราะว่า
ตอนใหญ่นิดนึงครับ
เดี๋ยวจะความชอบครับ
เอาลงไปกะว่ามันแบบกินไม่ระแวงครับผม เอามันถ่วมเบ็ดครับเวลาลงน้ำมันจะฟูกว่านี้อีก
อือฮึ แล้วก็เผื่อหอยเผื่อปูดา
ครับกว่าปลาจะได้กินกัน
ให้มันถึงปลาน่ะ
กว่าจะถึงปลาถึงกว่าจะถึงกับจะหอยกับจะปู
ให้หอยมันอิ่มก่อนนะเห็นตัวใจให้เหลือจะครึ่งนึง <laughs> เดี๋ยวก็เปลืองหน่อยละ ซื้อมาถุงละ20จะกี่พอใช่ไหมด้วยนี่ ผมซื้อมา2ถุงเลย
โอ้ยหอมแต่เนาะ
นี่หว่าเชื่องหิวเขาเที่ยงกันได้บัดนี้
<laughs> สบายท้อง
<laughs> ลำที่3ตัวนึงก่อไฟเรียบร้อยเลยได้หนึ่ง เอา โคน
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับวันนี้กับพามาใส่เบ็ดครับผม มานำกันสองคนครับผมนี่ผ่านผลครับผมชีวิตได้ง่ายสไตล์ลูกทุ่ง
ครับ สวัสดีครับ โอ้ยได้เห็ดมา3ดอก
วันนี้ได้เห็ดมา ก่อนจีดมาวันหนึ่งนี่แวะเก็บเห็ดครับ
เห็ดโคนเนาะ
เห็ดปวก
<laughs> ได้มา3ดอก
<laughs> ได้3 ดอกครับผม ว่าจะมาจีกินข้าวเที่ยงกันครับ ก็จี กินแล้วก็จะพาลงหมายครับผมใส่เบ็ดนี่แหละ หน้า มีน้ำบ่บุนี่จักบิ่งหนึ่งสองบิ่งนี่ก็พอได้ใส่ครับ
ครับ
ก็จะวนๆไป
ให้ทีเด้อหมายมีหน่อยวันนี้
ประมาณจัก2 เม็ดใส่หลังหนึ่งนี่แหละ
ยำๆเลย <laughs> มาหาใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกกันครับกลางวันเลยวันนี้
อย่าปลาหมึกแข็งครับ
อยู่ว่างๆบ่รู้จะไปไหนหาใส่เบ็ดกลางวันกินข้าวปลาข้าวทุ่งกัน
แหกกดครับมื้อนี้แหกกดใส่เบ็ดปลาหมึกย่างเว้น หน้าฝน
นะพวกนี้ต่างหาก <laughs> ไม่ค่อยกินแต่ปกติเนาะ
ครับ
แต่ผมมาลองแล้วไม้นี่ได้การอยู่ครับ ก็เลยมาย่ำเนาะ
ลองซ้ำ
ค รั้งก่อนได้ไปกิโลครึ่งครับ
มูนโอ้คัก
มันอยู่นะวันนี้จะเป็นไงดอกครับยังไม่ได้เดินไปดูเลยจะมีใครมาซ้ำไปแล้วมั้ง
ที่เป็นไม้มหาชนอีกไหมด้วยนี่
เห็นแล้วลงคลิปไปแล้ว <laughs> ไม้แตก
<laughs> ไปครับ
เอ้ากำลังจะว่าเอาเฮ็ดอะไรมางอกตรงนี้
นี่ <laughs>
เฮ็ดเรานี่เอง
เรียบร้อยครับผม ตัวใหญ่ๆบางหนึ่งเดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับ มันหดเบิด วันนี้ก็เตรียมตัวครับผม เอาไปกินได้เลยครับ ผ่านพ้นบอก เกาะไปเลยครับเกาะไว้เลย
เดี๋ยวก็เดินกินไปเรื่อย
<laughs> เดี๋ยวกันบอกเกาะไว้นี่เมดแท้ เพราะว่ามันแสบอีหลี ที่สำคัญครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่เกาะแบบนี้แล้วครับ เดี๋ยว พอมันลงน้ำปลาหมึกมันก็จะปูกันมาอีกเทียนึงครับ เกาะไว้ครับผม ก็จะถึงปลาเนี่ยผมว่าผมตอกเมื่อแท้ๆนะ
ดอกคาเบ็ด ลำคาเบ็ด
วันนี้ ฝากทองไว้ครับพี่ผลครับวันนี้ผมลืมมีกิ่งด่วนด้า ก็จะทำของเสร็จก็จะได้ออกมาครับ
นี่ไก่ทอด เจ้าไหนไม่รู้ยายไปหามา
ปลาหมึกครับ
ข้าวเหนียวพอดีแหละคนเรา
วันนี้ พี่ผลเอาข้าวเหนียวมาเผื่อครับ
ขนมพร้อม รีบกินเดี๋ยวมดจะมาหมดอย่างหลายเลยครับ แต่รีบไปใส่เบ็ดได้นะ
กองทัพเดินด้วยขาครับ
บ่ายโมงกันแล้ว เอาพัก
โอ้ ต้องอะไรเนี่ย
ไปแต่ใบตองมาแต่ไหนเอาเนี่ยต้นกล้วย เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวก่อนไปใส่เบ็ดกับผม กับข้าวก็ไม่ได้ทำกินดอกเพราะว่า ยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ
ทำที่นี่แล้ว
เอาเหยื่อ
มึกย่าง
ไหน
โคตรอร่อยน่ะ
โอ้อร่อยจริง
งั้น ยังกินอร่อยปลามันจะไม่อร่อยนี่
มันเด้อจะดีจะทางครับกินข้าวกับลูกกับหลาน ลูกหลานมันหมานเด้อ
มาสองคนขายเท่าๆกันเด้อ
อ๋อครับมาทั้งสองคนได้ครับ ไอ้เดี๋ยวผมอีก
คนมาข้างกันให้กินในใจนั่นก็ได้ดอก เดี๋ยวครับผมกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อย ไปใส่ครับ
ไปขอมือหนึ่งหรือมันสองข้อมือ
ตายแล้วนี่ มีน้ำให้ใส่ไหมนี่
นี่นะมันจะทั้งนี้มันจะตะแคงนะนามันตะแคงมันเชิง
ใส่ป่ะพี่
แต่นี่ใส่ได้เด้อนี่ใส่ได้แล้วนี่ แอดใส่เลย
เฮ้ย เดี๋ยวผม
ใส่ได้ละ
ผ่านพ้นเดินเลาะไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะใส่ทิ้งไป
วันนั้นก็ได้ปลาแถวนี้เด้แอด
<laughs> ใส่เบ็ดมันแล้วครับผ่านผลยังเหลือเป็นกำงังอยู่เลยถือว่า
เดินหาไม้
ยังไงผมก็ยึด ขอตัว กลับบ้านไปก่อนครับเดี๋ยวไปขายของต่อ นี่ก็ฝากผ่านผลใส่เบ็ดไปคอยครับช่วงนี้
โอเคเจอกันตอนเย็น
ถ้าถูกเบ็ดก็ถ้าปลาถูกเบ็ดก็เก็บไว้ดาไว้แต่เป็นกับเขา
แต่เก็บไว้ในทุ่ง
ตอนค่ำ
เก็บไว้ในทุ่ง
เก็บไว้ในทุ่งครับ
ไว้คืน ไปไปเรื่องนะ
โอเคครับผม เจอกันตอนค่ำครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ โอ้ ทางโคตรลำบากเลยครับ เละกะเละโอ้ฝนตกครับ นี่ก็ออกมาก่อนผ่านผลครับผมผ่านผลมายามช่วง 4-5 โมงแล้วครับแต่ผมบ่ได้มาผมไปขายของครับ อันนี้ก็จะ ยามก่อนครับเดี๋ยวผ่านผลก็จะออกมาประมาณ3 ทุ่มแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันมาบุญนี่ เดี๋ยวจังไหนก็ แต่ผมบ่กลับก่อนก็จะได้เห็นบ้านผลอยู่นะครับ ยังเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดก่อนเลยครับ ไปเบื้องหลังแรกครับผม โอ้หุ่นหลังแรกครับ ยังอยู่คือเก่าอยู่ ผมเดี๋ยวว่ามันหนึ่งคือมีการขยับนี่ครับ การหันยึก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 อยู่ มีบ่คือผีมันพันไป บ้านครับ เอาแล้วหลังแรกครับ มาแล้วครับอุ๊บ นู่นน่ะ นู่นน่ะ เอื้อ มาแล้วครับเตรียมแรกมาแล้วโอ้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  อึ๊บ โอ้เตรียมแรกครับผม สวยงามครับสวยงาม คือเตรียมปากอะไรเนี่ยครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวปลดปลาครับผม มาแล้วครับผมนี่เตรียมแรกครับ โอ้เหยื่อปลาหมึกได้ผลครับผม โอ้โห ครับ นี่กินถึงพุ่งเลยครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ว่าหนารอดครับผม ต้องตายเถอะ เรียบร้อยครับผมนี่ครับ ตัวงามๆเลยครับผม ได้ของครับ นี่ มาแล้วครับเตรียมแรก เตรียมแล้วครับ ปึ๊บเราถอดได้บ้าง ตัวหน่อยๆหนึ่งครับ เฮ้ย โอ้ยกินอย่างลึก คักโคตร กินลึกโคตรพ่อนะ โอ้นี่ครับผม <laughs> โอ้ยหน่อยครับ กินลึกเนี่ยครับนี่ เนี่ยครับ โอเคครับผมได้ของครับ เสือนอนกินครับผมนี่ อยู่ซื่อๆเลยครับโอ้ย ก่อนนะ เรียบร้อยครับ ตัวบ่ใหญ่แล้วครับตัวนี้ ถ้ามันกับตัว น้อยๆได้บ้างนึงนะครับ นี่ เตรียมครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม กินบักลึกนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม ใส่ของครับ นั่น นี่ โอ้โห เห็นตัวปลาแล้วน้ำตาสิไหลครับ โอ้ยเบิ่งครับผม ตัวนี้หน่อยหนึ่งครับ อ่ะ อย่างไรกัดมาใส่แล้วก็ต้องเอาแล้วครับ มันกินลึกน้ำละ ครับผม ทับปลดปลาครับ นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งครับโอ้โห ส้มปูมือครับ <laughs> อ่ะเก็บครับผมอย่าได้พยายามหลังต่อไปครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่ พันลูกหนุ่มชีครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันไปเบิ้งน้ำกันครับ มีตัวปะ คือพันคักแท้ โอ้นี่ล่ะ โอ้ นี่ล่ะ โอ้ตัวงามครับผมตัวงามเลย โอ้ โอ้โห พันหลุมอุ้มครับพันหลุมอุ้ม คอยเอาออกครับผมเขา เห็นหน้าปีละเทียครับ อ๋อตัวนี้ตัวงามเลยครับนี่ โอ้โห อึ๊บ นี่ตัวนี้ไหม มันยังจีแม่มันยังจีเมียนป่าครับนี่มันต้องตัวยังจีแม่ สวยครับผม นี่ ครับผมมันต้องดุนนี่ครับนี่ โอ้เยี่ยมเลยครับ ปลดป่าครับผม กินลึกคือเก่าแล้วครับวันนี้ ตายครับผม <laughs> นี่ครับ เยี่ยมเลยครับผมใส่ถุงครับโอ้ยใส่ของ ไป เดี๋ยวใส่ถุงไปแถวนี้นะครับมองเก้านี่ละ มีบ่ลังนี่ เหมือนเดิมครับคุณเฮีย ได้ละคุณ มาเบิ่งผลงานกันครับผม มาเบิ่งผลงานกันครับ ย่ำขึ้นได้ปลา4 ตัวครับ พ่อได้พ้นครับผม ผ่านผลบออกมาครับ ส่งข่าวมาแล้ว ผ่านผลว่าได้ย่ำแรงนั่นได้ไป หาตัวครับเลยว่าย่ำขึ้นบออกมาดอกพอสันว่าผมก็ยามเสร็จแล้วครับมาเบิ่งผลงานกันครับ นี่สี่ตัวครับผม มีตัวงามสองตัวครับ ตัวน้อยสองตัว พอได้ป่นครับ ไปครับผม มื้ออื่นเช้ายังพ้อกันครับ มื้อนี้ไปหาหลับหานอนซะก่อน มื้ออื่นเช้าจะมายามนำกันครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ ตอนเช้า หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผมทุกคน พามายามเบ็ดแล้วครับมื้อนี้ มาเบิ่งหลังแรกครับ นี่เบิ่งหลังแรกครับผม นี่หยังบ่เนาะ เอ็นตะสายวะ อึ๊บ มือ มีซ้ำครับ ต่อเลยครับ ต่อเลย มีครับ บ่มี มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ หมุนอุยปุยครับ หมุนอุยปุย คุณนะ ปลานอนเฮ็ดคูรูอยู่นะ เรียบร้อยครับผมตัวนี้ เรียบร้อยครับ ตายแข็งเจเดครับผม ตัวงามๆ เลยครับ นี่ครับผม หนึ่งแต้ม กินบักเลิกนะครับ กินจนตายอยู่ ตายคาเลย ตัวแรกแหกหมานครับผม อึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ เมื่อคืนได้อยู่หลังตะหนาเลยครับ ผมเห็นแล้ว นิ่งสนิทครับ <laughs> เออ ใส่หลังติดกันกับสระกระข้องครับ ให้หน้า ไป ยามหลังต่อไปกันครับผม ผมยามมาถึงแต่พูนต้นตาลพุ่นครับเห็นไหม ผมยางมาตั้งแต่ต้นตาลครับไกลๆอยู่ ผมก็เลาะมาทางปลายูค่ามากครับ ก็ยางลัดขึ้นมานี่ มาใส่ไปทางนี้ครับนี่ ทางนี้ยังมือเสายังไม่ทันได้ยักตัวอยู่ครับ เดี๋ยวอยู่สองหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราไปยามน้ำกันครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่น เห็นบ่ได้ก็แสดงว่า บ่ได้ครับ <laughs> มันขึ้นถืออยู่นี่แหละครับ เอ้ยเรียบร้อย หนึ่งหลังไม่ได้แต้มครับ มาแล้วครับผม ผ่านผลครับ รอบเช้าครับโอ้ยมาจนสายครับผ่านผลมานี่ ผมยามเซ็ตพอดีผ่านผลมาครับ อีกหลังเดียวพี่ ผ่านผลมาแล้วครับ นี่หลังสุดท้าย ไม่มีแต้มครับผม แย่อยู่แบบนี้ <laughs> มา
ผมได้ไป5ตัวเดียวตอนรอบค่ำ
นานเนาะตอนค่ำ
มันขึ้นไม่ได้มายาม วิ่งนี่ก็ได้ไป2
วิ่งนี่ได้ไปสองครับ โอ้ยรุ่นเดียวกันนี่แหละสบายอย่างนั้น
เออปลาหน่อยบีปลาหน่อยปลาลูกคอกอ่ะ
ลูกคอกครับ
เดินไปเนาะ
เดินไป เวททิ้งไว้นี่แหละ
ยังแอดลืมเบ็ดไปคันหนึ่ง ไอ้เรื่องที่กินเนี่ย
<laughs> เป็นไปได้ยังไงวะทุกเทียผมบ่เคยลืมเลย มีมือนี่ใส่เบ็ดซับสนครับมือนี่ มันหาน้ำยากครับมันบ่มีหม่องใส่
ขี่เล่นน้ำพุดอยากเลย
มาแม่นน้ำอยู่หน้าครับ <laughs>
วิ่งมีปลาช่อนหน่อยไว้ถ้าโฟมืออย่างไร
ผ่านผลมาจน เกือบ
อย่า
โมงครึ่ง
ปลาหมึกมาเอาปลาตอนเช้าดามาสาย
นี
ผม่เคยเนาะมา1 โมงปลากินรอบเช้าอีกเนาะ
อันนี้คือขออ่างตื่นสายครับ <laughs>
คืนดึกไปหน่อย
เมื่อคืนดึกครับเมื่อคืนดึก
หอดมาได้มายามเบ็ดนั่นนะว่าขึ้น เด้ใส่เสื้อ อ่ะคุ้มคุ้มตัวเดียวคุ้ม
แดดเดียวครับต้มหมอปลา เฮ้ต้มหมอปลา
มากินคันนี้แต่มันสวยจริงเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม้นี่ตัว
ผมก็ว่ามันสุดยอดเลยตรงนี้แหละ
เฉพาะมันบออกไปแล้วเนาะโดนดัก <laughs> เรียบร้อย
บ่ได้มันบ่ได้โตด้วยนี่ เว้นแต่กระโดดข้ามเลยนะ
กระโดดขามครับ มันต้องขามอยู่แล้ว
มันบ่ได้โตบ่แล้วครับ น้ำขาดไปนิดนึงแต่มันกระโดดได้ มาแล้วหนึ่งตัว
นี่เยี่ยมเลยครับผ่านผล
มันพาลุยป่าตรงนี้ครับ
ครับผมนี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ นี่ก็มีผลงานอยู่6 ตัวมั้งครับเมดแมทนี่ได้6 ตัวครับของฟ้านผลเนี่ย เดี๋ยวยังหางพี่
เอาคือหน่อยนะ3ตัวหนึ่ง
โอ
นอกจากจะเป็นตัวน้อยก็บ่นับ
สามตัวหนึ่งโหรวมกันครับ รวมกัน
รวมกัน
จะได้กระจิตมาหาไซอีกคือเก่าแล้วครับผมน้ำก็ล่อน้ำอีกเจียหนึงครับกับน้ำขึ้นนี่ปลาก็จะขึ้นด้วยกัน
ใช่นี่น้ำมันยังกระเจาะกระแจะอยู่นะมันอยู่จะดิ่งต้องดิ่ง
ครับ มันหาน้ำใส่ยากครับเดี๋ยวนี้ ไปจังไดก็ฝากติดตามเลยครับผม ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับแล้วกับผมวันหยุดหาอยู่หากินสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เม็ดหนาต้องเอาเป็นโลเนี่ยผมจะได้
ระยะทาง
ขั้นเบ็ดอะ
ระยะทาง
ครับ
มาแล้วเดินไปกลับไปกันโลนึงพอดีนะ
ขั้นเบ็ดอีกงูหนึ่งอยู่กลางหน้าเลยครับ โอ้ตาย
เดินข้ามทุ่งมาหาน้ำโอ้ใช่รู้ว่ามีทางอยู่ตรงนี้ <laughs> เข้ามากับมัวใจได้ปะ
ผาดแล้ว